สวัสดีครับ
คุณ Somsri คือแม่ผมเอง อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ
วันนี้ขออนุญาตพูดถึงเรื่องของข้อดีข้อเสียของการให้อาหารทางสายยางนะครับ หลายคนอาจจะรู้แล้วเนาะว่า คุณ Somsri เขาได้รับอาหารทางสายยางอยู่นะครับ การให้อาหารทางสายยางไม่ได้อยู่ดีๆอยากจะให้ก็ให้ได้นะครับ ก็ต้องได้รับการวินิจฉัยจากทางหมอหรือว่าทางแพทย์ที่ดูแลรักษา คุณ Somsri เขาเองนั่นแหละนะครับ เนื่องจากว่าคุณ Somsri เขามีปัญหาทาง ระบบประสาทและสมองนะครับ เนื่องจากว่าโดนหลายอย่างมากเลย ไม่ว่าจะเป็นตีบแตกอะไรเงี้ยนะครับ ก็เลยล่าสุดทำให้เขากลืนเองไม่ได้ ทำอะไรหลายหลายหลายอย่างในในในเวลาเดียวกันไม่ค่อยได้ อย่างเช่นเขาจะเคี้ยวแล้วเขาจะกลืนเลย ไม่ได้ เขาจะเคี้ยวก็เคี้ยวได้อย่างเดียว ถ้าเคี้ยวเสร็จก็ต้องอมในปากแล้วกลืนทีเดียวอะไรเงี้ยนะครับ หรือไม่อ่ะให้เขาบอกให้เขาจับเขาจับได้ แต่ว่าให้ยกขึ้นมาอันนี้เขาจะทำไม่ได้ ก็คือทำแบบ อะไรซับซ้อนมากไม่ได้ ก็จะเห็นได้สังเกตง่ายๆเลยคือเขาจะน้ำลายไหลค่อนข้างเกือบโดยตลอดนะครับ เพราะว่าบางทีเขาหายใจแล้วเขากลืนน้ำลายในแบบอัตโนมัติพร้อมกันไม่ได้อะไรเงี้ยนะฮะ โดยปกติแล้วนะครับ การ ให้อาหารทางสายยาง เขาก็จะให้หลายหลายหลายทางเนาะก็แล้วแต่ว่า ผู้ป่วยเป็นยังไงบ้างนะครับ อย่างแม่ผมเองให้ทางสอดเข้าไปทางจมูก ก็จะสลับซ้ายขวา ปกติถ้าเป็นสายซิลิโคนก็จะเปลี่ยนทุกๆสามเดือนนะฮะ แต่ถามว่าเป็นสายพลาสติกธรรมดา มันจะแข็งกว่าซิลิโคนอันนี้เปลี่ยนทุกหนึ่งเดือนนะครับ อนอกจากทางจมูกแล้วก็จะมีให้ทางปาก อันนี้จะให้ สอดทางปากพร้อมกับท่อต่างๆ อันนี้จะเป็นแนวแบบ นอนไม่ค่อยขยับเขยื้อนขยับเลื่อนอะไรไม่ได้นะจะให้ทางปาก หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือเจาะตรงทาง ที่แถวช่องท้องที่มันตรงเข้ากระเพาะเลย อันนี้ก็มีเหมือนกันนะครับ แต่ละวิธีมันก็จะมีความเสี่ยงต่างๆกันด้วยแหละนะฮะ อย่างจมูกนั้นหรือว่าทางคออะไรอย่างเงี้ย มันก็จะมีความเสี่ยงเรื่องการสำลักอาหารก็คือ อาหารมันอาจจะย้อนขึ้นมาหรือว่าขยับเขยื้อนเข้าหลอดลมก็ได้เหมือนกันนะครับผม ส่วนถ้าเจาะตรงเลยก็จะมีปัญหาความเสี่ยงเรื่องของแผลติดเชื้ออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ส่วนข้อดีนะครับสำหรับการให้อาหารทางสายยาง อย่างแรกก็คือเรื่องของสารอาหารครบถ้วนนะครับ เพราะว่า อาหารสูตร ทำเองของโรงพยาบาลที่เตรียมให้อยู่ทุกๆวันมันจะประกอบไปด้วยคาร์โบไฮเดรตโปรตีนวิตามินต่างๆที่มันมาจากผักนั่นแหละนะครับก็ค่อนข้างจะครบถ้วนเลย ซึ่งต่างจากการกินเองที่ หลายคนอาจจะเจอ ว่าสวหลายๆบ้านเป็นคนกินยากเอาเป็น ไม่ใช่แค่สว <laughs> เออพออายุเริ่มเยอะนิดนึงเราจะแบบประสบปัญหาคือไม่รู้จะกินอะไรในแต่ละวันเลยนะครับหรือว่าถ้าเขาอยู่มานานๆบางทีเขาก็เบื่อเนาะ จะกินอะไรก็ท้องมันก็ไม่ได้แบบ ย่อยได้ทุกอย่างเหมือนสมัยเด็กๆหรือว่าในสมัยกลางคน บางคนเขาก็จะแบบฟันเฟินเขาก็ไม่ค่อยดีแล้วเขาก็ไม่จะกินอะไรเขาก็จะเลือกกินแต่แบบที่เขากินได้แล้วแบบเขาจะชอบอย่างเงี้ยซึ่งมันเป็นอาหารซ้ำๆกันเนาะอย่างตอนที่แม่เขา ยังเคี้ยวได้อยู่ก่อนที่จะเข้าโรงพยาบาลช่วงต้นปีที่ที่แล้วนู่นน่ะเขาก็จะกินแบบอะไรซ้ำๆ หรือว่าสิ่งที่เขาชอบกินหรืออยากกินหายากในกรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็ ต่างกันตรงนี้ก็คือถ้าหากให้อาหารทางสายยางเราอยากจะบดผลไม้อยากจะบดอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าจะให้วิตามินเสริมมันให้ง่ายมากดังนั้นการให้อาหารทางสายยางก็ ไม่ต้องกลัวเรื่องของการกินอาหารซ้ำซากหรือว่าการขาดแคลนสารอาหารวิตามินต่างๆมันครบถ้วนอยู่ในตัวของอาหารอยู่แล้วล่ะนะครับผม แล้วก็ นอกจากว่ามันง่ายในการให้ก็คือเราไม่ต้องหนักใจ กับผู้ป่วยว่าเอ๊ะผู้ป่วยจะกินอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าเราไม่ต้องไปทะเลาะกับเขาเพราะว่าเราไม่ได้ถามความต้องการเขาละเพราะว่า เราสอดใส่ไปทางสายยางเราไม่ได้แบบให้เขาลิ้มรสด้วยปากด้วยอะไรเงี้ยดังนั้นเราก็ไม่จำเป็นต้องอะไรมากมายขอให้มันครบถ้วนกระบวนการมันก็สบายใจทั้งของ ผู้ให้ของญาติผู้ป่วยที่ดูแลนั่นแหละนะฮะอันนี้คืออย่างที่สองคือสบายใจในการดูแล ไม่ต้องไปทะเลาะกันในในช่วงเวลาแบบ อ่ะ จะกินข้าวไม่ยอมกินกินน้อยกินอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าข้อเสียนะครับที่เห็นเด่นๆชัดเลยก็คือ อย่างแม่ผมเองเขายังมีความต้องการบางอย่างในการรับประทานอยู่อย่างเช่นเราเขาเห็นเรากินน้ำชงเขาชอบกินพวกชาเย็นอะไรเงี้ยบางทีเขาอยากจะกินบางทีเราให้เขาลองลองหัดกลืนอะไรเงี้ยเขาก็ยังมีแบบ ยังกลืนไม่ได้กลืนไปนิดนึงแล้วเขาจะแบบ เหมือนมันเข้าหลอดลมเขาก็จะสำลักอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็บางทีเขาอยากกินนะครับแล้วก็มันทำให้ผู้ป่วยเขาแบบว่าขาดอรรถรสในการใช้ชีวิตในการรับรสในการกินอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้จะเป็นข้อเสียหลักๆเลยนะครับแล้วก็อันที่สองคือเรื่องของความเสี่ยงแต่ความจริงแล้วการความเสี่ยงตัวเนี้ย กินเองหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีความเสี่ยงเหมือนกันก็คือเรื่องของ การติดเชื้อจากอาหารมันเข้าไปในหลอดลมอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่า หลายคนอาจจะรู้นะว่า คนแก่ อัตราการติดอาการเสียชีวิตส่วนใหญ่แล้วมาจากการติดเชื้อในกระแสเลือดนะฮะ ดังนั้นการกินอาหารแล้วก็ถ้าสำลักเข้าหลอดลมก็จะมีอาการทำให้เสี่ยงต่อการติดเชื้อ ในในช่องปอดนี้ได้เหมือนกันนะครับผมก็ถือเป็นข้อเสียสองข้อเนาะ แต่ว่ารวมๆแล้วนะครับ การให้อาหารทางสายยางนั้น มันทำให้ผู้ป่วยเขามีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเอาง่ายๆเลยน้ำหนักแม่เขาไม่ลดเลยเพราะว่าหลายคนเวลาป่วยติดเตียงบางคนเขาจะแบบโอ้สู้ผอมมากแต่แม่เขาแบบน้ำหนักจะเท่าเดิมตลอดนะครับเนื่องจากว่าอาหารเราชั่งตวงวัดในปริมาณที่พอดีตามสูตรที่หมอหรือว่านักโภชนาการของโรงพยาบาลเขาให้มานั่นแหละนะครับ ดังนั้นก็ลองดูแล้วกันนะครับเรื่องของข้อดีข้อเสียต่างๆเพราะว่าหลายคนอาจจะแบบโอ๊ยไม่อยาก ให้ ญาติผู้ใหญ่เราไปใช้อย่างนั้นเลยอยากจะให้ กินเองอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่ามันก็ชั่ง ชั่งตวงกันระหว่างข้อดีหรือข้อเสียละกันนะครับผมเพราะว่า อืมให้กินเองมันก็ดีอย่างก็คือลูกผู้ป่วยให้ได้อรรถรสแต่ว่ามันก็มีความเสี่ยงเรื่องของการขาดสารอาหารต่างๆด้วยเหมือนกันนะฮะ ก็เอามาฝากกันละกันเนาะสำหรับเรื่องของการดูแลผู้ป่วยนะครับก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่ดูแลผู้ป่วยอยู่กับบ้านเหมือนผมเนี่ยนะครับผม